คิดดู
สวัสดีครับพี่น้องขออีสานมาพบมาพ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้ก็ไปไต่กบมาครับมื้อนี้ ว่าฝนตกครับบ่ได้ก็หลายอยู่ตอนซ้อนน้อยใจเนาะ มื้อนี้กันนี่ครับ นี่เด้อพี่น้องนี่ก็ได้กบแน่ครับนี่กบครับกบสดๆใหม่ๆนี่ครับนี่ก็มีปลาดุกตัวหนึง มีกบมีอึ่งมีเขียดมีปูด้วยครับพี่น้องมื้อนี้ก็ ที่ว่าสุดยอดของอีกมื้อหนึงเลยครับอ้าว มาเด้อพี่น้องนี่ครับ <laughs> เป็นไงครับ พี่น้องปีนดาวดาวด้วยกบครับ
แก่ดีเดิม
กบธรรมชาติเด้ครับนี่ กบธรรมชาติครับนี่พี่น้องเอ้ยกบธรรมชาตินี่ครับจะเป็นตัวของสิแล้วครับกับข้างไล่ๆจังซี่ครับเพิ่นสิหาวเลยครับเด้อพี่น้อง ปลาดุกกับปลาดุกธรรมชาติเด้อครับพี่น้องบืนขึ้นมานี่ครับได้มาครับนี่ครับสุดยอดครับมื้อนี้ก็ พอได้อยากได้กินครับ เนี่ยก็มีอึ่งเผาแน่ <laughs> กบครับเน้นกบเด้อพี่น้องมื้อนี้บ่ได้หลายแต่ว่าก็พอได้กินครับ เนี่ย พอได้อยากได้กินนี่เนาะใจเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับพี่น้องเด้อสวัสดีครับ